สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทีมงานต๊อกต้ออสังหานะคะ ทีมงานไม่เต็มบาท ทีมงานสามสลึงที่ลูกค้าตั้งให้ นี่คุณวรรณภากำลังจะยิงโดรนนะคะ ยิงโดรนใครก็ไม่รู้นะคะ <laughs> อันนี้เราจะยิงโดรนขึ้นพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่นะพี่วัน
12 ไร่กว่าๆ นะ
12 ไร่กว่าๆ ค่ะ พื้นที่ตรงนี้เราจะยิงโดรนขึ้น เพราะว่าถ่ายจากมุมล่างแล้วมันไม่ work นะคะ ก็จะต้องยิงโดรนเนาะ พื้นที่ 12 ไร่กว่าๆ ราคาไร่ละ 300,000 ไร่พี่วัน
300,000
300,000 ถ้วนเนาะ 300,000 ถ้วนนะคะ จะแปลงนี้ที่ใครกำลังมองหาสระน้ำอยู่นี่นะคะ ที่ติดถนนเลยนะ จะบอกให้ ที่ติดถนนเลย เนี่ยค่ะ ที่ติดถนน ดูหลักถนนได้นะคะ ว่าติดถนนเลย สามารถสร้างบ้านได้แบบเหลือๆ นะคะ พื้นที่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ สร้างบ้านได้แบบเหลือๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงด้านล่างกันนะคะ นี่มันอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าของพื้นที่นั่นแหละค่ะ แต่ว่า จะเป็นโดยรวมก็คือจะหลักๆ ก็คือเน้นสระน้ำเนาะคุณลูกค้า คือเราจะเน้นเป็นสระน้ำเป็นหลักๆนะคะ หากใครที่กำลังมองหาสระน้ำหรือชื่นชอบส่วนแบบว่าสระน้ำเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ อยากให้มองแปลงนี้เป็นแปลงหลักๆ เพราะว่าพื้นที่เหลือๆนะคะ เหลือเยอะมากค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเลยค่ะ นี่ค่ะสระน้ำนะคะ แปลงนี้ 12 ไร่กว่าๆ ไร่ละ 300,000 บาทนะคะ หากใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าสระน้ำสระใหญ่มาก กว้างมาก สวยมาก แล้วน้ำก็อย่างที่เห็นนะคะ ไม่ต้องพูดเนาะให้ภาพบรรยายนะคะ เนี่ยค่ะ อยากให้ดูชัดๆไปเลยนะคะ อยากให้ดูชัดๆไปเลยว่าสระน้ำใหญ่แค่ไหนนะคะ มันก็คือเฉลี่ยไร่ละ 300,000 บาท ขายเหมายกแปลงนะคะ ได้ทั้งสระน้ำเกลี่ยดินให้แบบเสมอกันทำสวนผลไม้ได้อีกนะคะทำสวนผลไม้ได้อีกสวนใหญ่เลยล่ะค่ะ สวนใหญ่มากเกลี่ยดินให้มันดีๆนะคะ เกลี่ยดินเสร็จแล้วเราก็มาทำสวนทุเรียนสวนผลไม้รวม แถมมีสระน้ำไว้ใช้ในอนาคตนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือตรงเนี่ยค่ะ ด้านหน้าเรานะคะ สามารถสร้างบ้านได้อีกนะคะ ยังสามารถสร้างบ้านได้อีกเหลือๆเลยเห็นไหมคะ คือสร้างบ้านด้านหน้าติดถนนได้ แล้วก็มีสระน้ำด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะ หากใครสนใจ มีในใจแล้วอยากได้สระน้ำนะคะ ก็คือแปลงนี้ก็อยู่ที่ราคา3 ล้านกว่าเนาะคิดรวมให้ก็ได้3.6 ล้าน นิดๆนะคะ ก็สนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ ก็คือไร่ละ300,000ถามว่าซื้อแล้วคุ้มไหมคุ้มแน่นอนค่ะ ยังไงก็มองว่าคุ้มนะคะ เดี๋ยว
เราจะรอดูเรากลับก่อน
รอแป๊บนะคะ เฮ้
ฉันทำไปด้วยแหละ
ยังคิดถึงกันอยู่ใช่ไหมคะ คนไหนที่รำคาญก็รำคาญต่อไปนะคะ อันนี้เรามาทำงานจริงๆนะ เรามาทำงานกันจริงๆ ทำงานกันจริงๆนะคะ คือทำงานกันจริงๆ
เครียดนะเนี่ยทำงานเนี่ย
เครียดค่ะ เครียดมาก นี่เดี๋ยวโดรนก็จะลงแล้วนะคะ หลังจากไปยิงใครก็ไม่รู้มาค่ะ
3 อาทิตย์ในการ ไม่บินโดรน
นี่นะคะ โดรนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ค่ะแงนไม่ได้
จิบตา
ใช่ แงนไม่ได้ แต่อยากให้ดูบรรยากาศรอระหว่างรอโดรนนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยพื้นที่ก็คือตัดมาตรงถนนเลย หากคุณลูกค้าสังเกตดูถนนนะคะ สังเกตดูถนนก็จะเห็นเลยว่าที่ผืนนี้ติดถนนเลย เลี้ยวเข้ามาก็จะมีหลัก อยู่ตรงนู้นนะคะ หลักถ้าคุณลูกค้าเห็นหลักก็จะอยู่ตรงนู้น นะคะ ก็จะเห็นหลักอยู่ตรงนู้นค่ะ แล้วก็นี่ค่ะพื้นที่นะคะ เข้ามาคิดดูสิคะว่ากว้างแค่ไหนปรับเรียบให้เรียบร้อยก็คือมีทั้งพื้นที่เหลือๆก็คือถ้าพอปรับแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีพื้นที่เหลือๆในการสร้างบ้าน แล้วก็ทำสวนมีสระน้ำคือมีครบวงจรเลยล่ะค่ะ อยากให้คุณลูกค้าลองนำไปพิจารณานะคะ แปลงนี้ อันนี้โดรนกำลังจะลงแล้วนะคะ นี่ค่ะกำลังลงแล้วค่ะ กำลังลงแล้วค่ะ อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น เอาโดรนไม่มาหา เอา นี่นะคะถ้ารับโดรนของเขา ค่ะ หากใครสนใจแปลงนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องรีบกันหน่อยนะคะ เพราะว่าราคาที่ถูกขนาดนี้หาได้ไม่ง่ายนะคะ ที่สำคัญก็อย่างที่บอกไปค่ะว่า ห่างจากสุขุมวิทเพียงแค่1 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็กำลังหาสวนแบบพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนอยู่ ถ้าจะไปซื้อสวนเลยราคามันก็สูงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ลองมาสนใจแปลงนี้ไหมคะ แล้วค่อยๆปรับเปลี่ยน
เอกสารโฉนดนะต้องบอกก่อนนะ
ใช่เอกสารเป็นโฉนดนะคะ ไม่ใช่ภบท5หรือว่าเอกสารแบบที่ทำกินสปก.ไม่ใช่นะคะ แปลงนี้บอกเลยว่าเป็นโฉนดนะคะ แล้วก็ อยากแนะนำมากเลย ได้ทั้งสวนได้ทั้งบ้านได้ทั้งสระน้ำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ยังไงวันนี้ทีมงานต๊อกต้อสังหาขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย คิดว่า